สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์วันนี้นะคะ จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิดนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิด ในเรื่องของการงาน การเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับราศีต่อไปนะคะ เป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีกรกฎค่ะเกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านอธิษฐานจิตนะคะ อาจารย์สับไพ่เก้าครั้งเลือกไพ่สิบสองใบตามตำแหน่ง สิบสองภพจากราศีค่ะ ถ้าพร้อมไม่เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่สิบสองใบค่ะ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎท่านใดนะคะหากว่าท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดวงส่วนตัวในเรื่องของดวงชะตาของตนเองจากวันเดือนปีเกิด หรือเวลาเกิดต่างๆ เพื่อรับฟังคำแนะนำแนวทางต่างๆ ในการใช้ชีวิตในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกันยายนก็สอบถามการดวงส่วนตัวมาได้นะคะ ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ รวมทั้งท่านที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซีค่ะ เรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้นะคะ ปูพื้นฐานให้ตั้งแต่เริ่มต้นไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้เพราะอาจารย์เน้นความเข้าใจนะคะ ในการใช้คำทำนายที่เป็นบวก ให้แนวทางให้วิธีการผ่านไพ่ท่านใดสนใจเทคนิคแบบอาจารย์นะคะ สอบถามเข้ามาในเรื่องการเรียนไพ่ยิปซีได้ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าหน้าไพ่ชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกันยายนเป็นอย่างไรค่ะ ต้องบอกกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำเนาะความเป็นน้ำนะคะให้คุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับความรู้สึกนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของอารมณ์เท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของสิ่งที่ปรารถนาค่ะ เป็นคนค่อนข้างจะเก็บนะคะ แต่ความเป็นไพ่ประจำราศีนะคะ เป็นไพ่เดอะชาริออจะสังเกตว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นนักสู้ทีเดียวค่ะ ที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตมักจะฝ่าฟัน แล้วก็มุ่งมั่นจัดการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะคะ นี่ความเป็นนักสู้ของเขาเลยนะคะ และนี่คือตัวตนของคุณค่ะ หรือสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้ในครึ่งเดือนแรกเดือนกันยายน เริ่มต้นจากตำแหน่งตอนละตำแหน่งก่อนนะกันนะคะ เริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่งตัวตนหรือเหตุการณ์ในช่วงนี้ค่ะ คุณได้ไพ่สี่ดาบ ถ้าไพ่สี่ดาบมาบอกเลยค่ะ ช่วงนี้เหมือนกับเรื่อยๆค่ะ ไม่ค่อยไม่ได้หมายถึงกระตือรือร้นอะไรเท่าไหร่กับสิ่งต่างๆที่เข้ามา อยู่ในช่วงการจดจ้องรอคอย หรือปล่อยเวลาให้เป็นไปแบบที่ควรจะเป็น หรือกำลังรอเหตุการณ์รอดูสถานการณ์รอการตัดสินใจรออะไรบางอย่างอยู่นะคะ และเป็นช่วงเวลาของการ รอฟังผลรอการตัดสินรอในเรื่องต่างๆดูเหมือนเป็นความลักษณะถึงกับรอเวลาบางอย่างเพื่อให้ผลสิ่งที่เราติดต่อไว้มันแสดงออกมาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูเหมือนกำลังจดจ้องก็ได้นะคะหรืออยู่ในช่วงนิ่งๆรอดูเหตุการณ์รอดูสถานการณ์อยู่นี่คือตัวตนของคุณในช่วงนี้นะคะไม่เคลื่อนไหวแต่ก็กำลังรอข่าวอยู่ข่าวดีอะไรบางอย่างด้วยนะคะดูเรื่องของการงานการกระทำกันหน่อยค่ะคุณได้ไพ่ Justice ไพ่ Justice เนี่ยบอกบอกค่ะตำแหน่งนี้เป็นเรื่องของการตกลงในเรื่องของการทำสัญญาหรือทำข้อกฎหมายเอกสารสอบสัมภาษณ์แสดงว่าคุณกำลังรอในเรื่องของการติดต่องานอยู่นะคะใครก็ตามที่รอในเรื่องการสอบสัมภาษณ์ติดต่องานยื่นโปรเจกต์หรือมีเรื่องของงานอะไรบางอย่างที่เราได้พูดคุยได้เจรจาได้ตกลงเอาไว้แนวโน้มมีโอกาสได้เรียกคุยได้เรียกสอบสัมภาษณ์นะคะคุณไพ่ความสำเร็จเป็นหนึ่งไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่โดดเด่นในเรื่องของการกระทำอะไรใหม่ๆเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจรอจะเป็นการพูดคุยนะคะเติบโตก้าวหน้ามั่นคงเรียกได้ว่าเรื่องการงานเปิดทางมีโอกาสที่ดีอะไรบางอย่างเข้ามาแต่ถ้าหากว่าใครกำลังรอในเรื่องของงานต่างประเทศงานต่างประเทศไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่อาจจะมีเรื่องความติดขัดอยู่บ้างถ้ารองานจากแดนไกลเช่นต้องการที่จะไปทำงานต่างประเทศยื่นขอวีซ่าหรือติดต่ออะไรไว้ที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้เหมือนจะต้องรอไปก่อนยังไม่ค่อยเกิดผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะหรืออาจจะมีข่าวมาช่วงปลายช่วงปลายปลายกลางเดือนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้จดจ้องไปก่อนนะคะหรือรอผลลัพธ์นิดนึงแต่ถ้าใครกำลังรอสัมภาษณ์อยู่เรียกคุยทำข้อตกลงข้อเสนอหรือพูดคุยในเรื่องเงื่อนไขต่างๆแนวโน้มจะมีทิศทางที่ดีเรียกได้ว่าดวงการงานเปิดทางนะคะ มีสิ่งดีๆอะไรบางอย่างได้เริ่มต้นค่ะหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นในเรื่องของการกระทำหรือการงานเรียกได้ว่ากลางเดือนโดดเด่นมีโอกาสสำเร็จนะคะเรื่องของการเงินกันหน่อยค่ะรายรับรายได้ช่วงนี้จะเหมือนเป็นช่วงที่คุณต้องเจรจากับผู้ใหญ่ รอเงินบางอย่างอยู่นะคะต้องเข้าไปติดต่อหน่อยละกันนะคะจะมีผู้ใหญ่เมตตาในเรื่องของรายรับรายได้หรือเป็นการเงินที่เราคาดการเอาไว้ก็จะมีเงินปันผลในส่วนนั้นมานะคะรายจ่ายมีก็ตัดสินใจใช้จ่ายเงินด้วยความรอบคอบอะไรที่ไม่จำเป็นอาจจะต้องตัดค่าใช้จ่ายไปก่อนนะคะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะต้องรอบคอบเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยละกันค่ะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางไกลเข้ามาก็ได้นะคะหรือเป็นการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศการเดินทางแดนไกลเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของการไปปรับแก้ไขนะคะช่วงนี้เงินยังไม่ค่อยสะพัดแต่กลางเดือนจะเริ่มลงตัวจากสิ่งที่ทำใหม่ๆใครที่กำลังตัดสินใจจะลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยหรือเป็นการติดต่อพูดคุยเป็นคนกลางประสานงานนะคะหรือเป็นลักษณะในหน้ามีโอกาสที่คุณจะได้เจรจาทำข้อตกลงช่วงกลางเดือนจะเกิดผลลัพธ์เงินจะมีเข้ามาจากช่องทางนั้นๆนะคะก็ได้ได้ว่ามันเหมือนช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณต้องใช้คำพูดเจรจาประสานงานเข้าหาผู้ใหญ่ทำข้อตกลงเรื่องต่างๆและกลางเดือนเกิดผลลัพธ์ในเรื่องของการงานและการเงินนั่นเองค่ะก็เรียกว่าใจเย็นๆหน่อยละกันนะคะเหมือนกับจดจ้องรอนิดหนึ่งนะตามตัวตนของคุณเลยความรักคนมีคู่ค่ะ เป็นช่วงเวลาของการส่งเสริมช่วยเหลือกัน support กันห่วงใยกันช่วยเหลือกันอุปถัมภ์กันที่ทางความรักเติบโตมั่นคงอะไรก็ตามที่อึดอัดใจกันก็เป็นไปได้นะคะว่าในช่วงต้นเดือนเนี้ยจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นหรือสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะคนโสดค่ะพบใครบางคนถูกอกถูกใจแล้วก็เข้ามาอุปถัมภ์ support คุณหรือคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ปรับเปลี่ยนสถานะต่างๆของความสัมพันธ์จากที่เป็นคนคุยๆกันอยู่ก็มีโอกาสกลายเป็นตัวจริงได้ตกลงในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันหรือมีข่าวดีเกิดขึ้นในครอบครัวก็ได้เรียกได้ว่าความรักคนโสดก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะสิ่งที่ต้องระวังและสุขภาพร่างกายช่วงนี้เหมือนต้องระวังสุขภาพหน่อยนะคะแนวกระดูกสันหลังทั้งหมดเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆปลายประสาทอักเสบต่างๆระมัดระวังค่ะโรคเก่าๆอาจจะวนกลับมาช่วงนี้จะเดินทางไปไหนให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้เราต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะสุขภาพสำคัญนะคะจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเกิดขึ้นก็ใส่ใจดูแลตนเองหน่อยนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ค่ะที่เราจะต้องไปเคลียร์ไปจัดการกับปัญหาบางอย่างที่ยังแก้แก้แล้วไม่เสร็จเรียบร้อยดีก็ไปเคลียร์ไปจัดการแล้วกันเนาะเรียกได้ว่าช่วงต้นเดือนยังไม่ลงตัวระวังสุขภาพแต่พอกลางเดือนค่ะงานจะเริ่มเข้าที่เงินจะเริ่มมาจากการกระทำได้โอกาสที่ดีอะไรบางอย่างหรือมีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสให้ความรักค่อนข้างสมปรารถนาทั้งคนมีคู่และคนโสดผู้ใหญ่นะคะก็จะคอยสนับสนุนคุณอยู่ค่ะก็เรียกได้ว่าระวังเน้นเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกันยายนฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ